หลังจากที่ผมใช้ปั๊มน้ำตัวเล็กๆของผมนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วหนึ่งแรงครับ ทำการสูบน้ำนะครับ เพื่อที่จะจับปลาครับ ตอนนี้น้ำก็ได้ แห้งแล้วนะครับผม ก็ได้เริ่มทำการจับปลาครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาช่อนนะครับผม แล้วก็ปลาสลิดนะครับ ส่วนปลาสลิดผมจะทำการขังไว้ในกระชังนะครับผม ปลาช่อนครับก็เริ่มที่จะ หาแหล่งน้ำใหม่ครับ หลังจากที่น้ำแห้งครับผม ปลาช่อนใหญ่ครับตัวนั้น ตัวนี้จะเป็นปลาสลิดนะครับ จับทีละตัวไม่ไหวนะครับ ก็ใช้วิธีการ เอาเป็นถังนะครับตักขึ้นมาแล้วก็เทลงตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็คือ ปลาที่ยังไม่ได้จับนะครับ มีปลานิลนะครับ ปลาสลิดนะครับ มีปลาทับทิมด้วยครับผม แล้วก็มีปลาสวายด้วยนะครับ ที่ผมซื้อมาปล่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ซื้อมาปล่อยนะครับ เป็นปลาช่อนครับ ธรรมชาติครับ เขาเข้ามากินปลานะครับผม จับคนเดียวนะครับตรงนี้ ใช้วิธีการกั้นเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะครับ จับทีละบล็อกนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบ ปลาเยอะแยะเลยนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็น กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม